อันนี้นะคะเป็นของที่มาจากจังหวัดนะคะสำหรับผู้ป่วยที่ติดโควิดนะ แล้วก็ กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้เขาส่งมา เหมือนกับเขาโทรมาบอกก่อนว่าเขาจะมาส่งแล้วเขาก็วางไว้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ พอเขาไปแล้วแล้วเขาก็บอกโทรมาบอกอีกทีหนึ่งบอกว่าออกมาเอาได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกทีหนึ่ง อ้าวบันทึกโควิดกันหน่อยนะคะ อันนี้มีกล่องมาสองกล่องนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดู อืม ทิชชู่ อันนี้เป็นซองที่เขาให้ใส่น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องเอ่อให้ใส่เครื่องวัดออกซิเจนนะคะ กลับไปนะ <laughs> บ้านรก แผ่นดินไหวก็เพิ่งไหวไปนะ ของก็ยังไม่ได้เก็บเลย นะคะ อันนี้ก็เป็นซองให้ใส่กลับไปนะคะ แล้วก็อันนี้ กระดาษทิชชู่นะคะ มีสี่ม้วน toilet paper นะ มีสารพัดทิชชู่เลยแล้วก็เป็น อันนี้เป็นแบบ โลชั่นทิชชู่นะคะ เป็นโลชั่นทิชชู่นะ เพราะว่าเวลาเราสั่งน้ำมูกใช่ไหม แล้วถ้าเป็นแบบทิชชู่ธรรมดาที่มันไม่นิ่มอ่ะ มันก็จะแบบ จมูกก็จะถลอกเลยเลยนะ อืม เป็น meat sauce นะคะ ตัว กินกับสปาเกตตี้นะคะ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นนาโปลิตัน นาโปลิตันนะคะ สปาเกตตี้เหมือนกัน มี meat sauce อีกห่อหนึ่ง แล้วก็มี อันนี้เป็นซุปข้าวโพดนะ แล้วก็ เอ่อ อันเนี้ย เหมือนเอาไปแค่เอ่อเทใส่ชามแล้วก็ใส่ไมโครเวฟก็ได้หรือว่าไปต้มเอาไปเอาทั้งซองนะ ไปใส่ใน อุ่นในน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ โอ้โห อันนี้ก็เป็นซุปอีกอันนึงนะคะ คล้ายๆกัน จะบอกว่าอันนี้มีมาทั้งหมด หนึ่ง สอง แบบเดียวคล้ายๆกันนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ซอง เจ็ดซอง ซุปผัก แล้วก็เป็น เอ่อ ซุปมันฝรั่งนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูตอนเสร็จแล้วอีกทีนะ แบบว่า เออนี่เป็น โอ้โห <laughs> ไม่กิน แต่เดี๋ยวให้ให้แฟนกิน <laughs> เป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงในน้ำ น่าจะเป็นในน้ำเชื่อมหรือน้ำ อืม ในน้ำเชื่อมนี่แหละ เราก็มี นี่ <laughs> น้ำผัก มาห้ากล่องเลยนะคะ น้ำผัก ผลไม้รวม แล้วก็มี อีกอย่างอีก โอเด้ง เฮ้ย อันนี้คือ โอ้โห แบบ คืออยากกินมากโอเด้ง บอกแฟนไปว่า เฮ้ย อยากกินโอเด้ง ก็ไม่นึกว่ามันจะมาจริงๆด้วย เฮ้ย เลิศอ่ะ เออ คือจะบอกว่าเป็นโคโรนาที่ ความอยากอาหารไม่ได้ลดลงเลยนะ ลดลงนิดนึง จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะเหลือสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่รู้คนอื่นเป็นยังไง โอ้ย แล้วก็มี พอเขามีพาสต้ามาให้ใช่ไหม แล้วเขาจะมีเส้นพาสต้ามาให้ต้มด้วย แล้วเมื่อกี้มีซูยุใช่ไหม อ่ะ เมื่อกี้พาสต้าใช่ไหม เขามีซอสมาให้ ก็มากินคู่กันอย่างนี้ ไปต้มเอากินนะคะ แต่ถ้าแผ่นดินไหวแก๊สไม่ แก๊สไม่ออกทำไงเนี่ย แก๊สจุดไม่ติดทำไง แล้วก็เมื่อกี้ที่มันเมงซูอยู่ใช่ไหม ก็มากินกับไอตัว เส้นโซเมงนะคะ ต้มเส้นโซเมงมันจะคล้ายๆกับ บอกไม่ถูกอะเส้น วุ้นเส้นก็ไม่ใช่ มันคล้ายๆ อ๋อ เส้นขนมจีน เส้นขนมจีน อืม แล้วก็มี เอ่อ อัลมอนด์กับช็อกโกแลตที่มันเป็นเหมือนแบบช็อกโกแลตบาร์เพื่อสุขภาพนิดนึงนะคะ เออ ของกินยังไม่หมด แต่จะบอกว่า <laughs> วันนี้เหลือกักตัวอีกห้าวันนะคะ กลับมาแล้วสาม สามวันนะคะ และนี้เป็นคอน เป็นตัว เอ่อ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดกระป๋อง คือไม่ได้อยากเป็นหรอกนะ แล้วก็ ไม่นึกว่าจะเป็นด้วย เพราะว่า คนที่นี่คือเขาใช้ชีวิตกันปกติมากเลยอะ เขาก็ออกไปกินข้าวไปซูเปอร์อะไรกันปกตินะ แล้วเราก็ล้างมือบ่อยมากล้างจนมือเปื่อยอะ แต่มันจะมีช่วงที่เป็นคาฟุงโชไง เป็นแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ แพ้ละอองเกสรใช่ไหม แล้วบางทีมืออาจจะไปโดนเชื้อมาแล้วก็มาขยี้ตาอะไรเงี้ย แล้วก็ช่วงนั้นจะเป็นน้ำมูกไหล เราก็นึกว่าเป็นเพราะแพ้ละอองเกสร แต่แบบว่า พอ คืนถัดมาก็มีไข้ไง อันนี้มาต่ออันนี้เป็น เอ่อ เป็นข้าวแบบที่มันเป็นข้าวอบอ่ะ อันนี้เข้าไมโครเวฟอย่างเดียวได้เลยนะคะ กินแบบง่ายๆนะคะ ก็จะมีอย่างนี้มาสองกล่อง แล้ว อุปกรณ์สำหรับ คนที่ โอ้ ไม่ต้องไปสุกิยะเลย กิวด้งนะคะ กิวด้ง เออ กินกิวด้งได้เลย แล้วนี้เป็นแบบว่าอาหารจีน ชูกาด้ง คือเป็นแบบสไตล์คล้ายๆข้าว แล้วก็เป็นราดหน้าน้ำเหนียวๆนะคะ เออ กิวด้งก็มาสองกล่องใช่ไหม แล้วก็จะเป็น โอ้เป็นแบบผักด้วยอ่ะ อันนี้น่าจะเป็น มีผักอยู่หรือเปล่า อืม เป็นคาเรแฮะนี้ เป็นคาเรแบบผักอ่ะ คาเรผัก เป็นแกงกะหรี่ผักนะคะ อืม แล้วก็มี อันนี้ อันนี้เอาไว้ราดข้าวนะ เอาไว้ราดข้าวได้ อืม เป็นข้าวคล้ายๆมาโบโดฟุอะ นี่นะ เฮ้ยแบบ ให้มาเยอะจริงๆอ่ะ เยอะจนแบบ เฮ้ย เหลือกักตัวอีกห้าวัน เก็บไว้กินได้เลยช่วงแผ่นดินไหว อันนี้เป็นซาบะกระป๋อง อืม ซาบะกระป๋องนะคะ แล้วก็มีถั่วกระป๋อง คือจังหวัดอื่นไม่รู้นะ แต่ว่าจังหวัดนี้เขาให้อย่างนี้จังหวัดอื่นก็ก็ต้องมีแหละ ก็มีเหมือนกันแหละ อืม อ่ะ ซาบะกระป๋องอีกแล้ว เป็นปลากระป๋องนะคะ แล้วอันนี้เป็นโอยากิโทริเป็นไก่ย่างนะคะ เป็นไก่ย่างแบบนี้ นี่ เป็นซาบะกับเป็นไก่ย่าง อืม นะ อันนี้เป็นที่แปะที่หัวที่มันเป็นที่ลดไข้อ่ะ นะคะ เป็นน้องเพนกวินอยู่ขั้วโลกต้องแปะแผ่นนี้อยู่เลยนะคะ อันนี้เป็นกล่องนี้ให้มา แล้วก็อ้อมีข้าวมา เมื่อกี้มี สามแพ็คละสามใช่ไหมอันนี้ก็เป็น เอ่อ มาเมื่อกี้ให้มาเป็นเซตหนึ่งแล้วนะ ก็เป็นสามเซตนะคะ สามเซตก็เก้ากล่อง เออก็อยู่ได้เนาะ แล้วก็นี้เป็นมาสนะคะ อันนี้ก็ให้มาสมาด้วย นะคะ ของกินยังไม่หมดนะ อันนี้ให้เป็นข้าวแบบโกโมคุโกฮัง ก็คือ เป็น อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นแบบหุงข้าว หรือไม่ก็แค่ราด ราดลงบนข้าวนะคะ ราดลงบนข้าวเอา แล้วก็กินได้ อืม อ่า นี่มันจะมีนี่ไง แค่เอาน้ำเนี้ยในซองเนี้ยราดลงบนข้าวใช่ไหม แล้วก็เอาตัว อ่า คลุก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  แล้วก็กินได้นะคะ มันจะมีพวกผักพวกอะไรมาอยู่แล้ว แล้วก็เป็น สาหร่าย สาหร่ายนะคะ แล้วก็ ฮะ แล้วก็มี อุปกรณ์ทำความสะอาดก็จะมี อันนี้เป็นแอล แอลกอฮอล์ แอลกอฮอล์นะคะ เป็นเวททิชชู่แบบมีแอลกอฮอล์นะคะ เอาไว้เช็ดทำความสะอาดได้ อื นี่ด้วย โห สเปรย์ เลิศอ่ะ อันนี้เป็นแบบว่า โจกิน โจกินสเปรย์นะคะ เป็นสเปรย์เอาไว้ฆ่าเชื้อ คิเรคิเร คิเรคิเรยี่ห้อนะ ยี่ห้อนี้ก็ค่อนข้างเป็นแบบดังเรื่องพวก hand soap อะไรพวกนี้นะคะ สบู่ล้างมือ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะคะ อันเนี้ยคือหนึ่งกล่อง แต่พวกทิชชู่นะคือเป็น double นะ เพราะว่าเอารวมสองกล่องมา แต่แบบของอีกกล่องนึงก็เหมือนกัน เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูว่ามันเยอะขนาดไหน นี่คือแบบ เออเขา take care ค่อนข้างดีนะ แล้วตอนที่เราไปตรวจโควิดก็คือไปตรวจใช้ประกันไง แล้วก็ประกันที่เป็นประกันสุขภาพที่เราจ่าย แต่แต่จ่ายก็จ่ายแพงแหละ เพราะมันขึ้นอยู่กับฐานเงินเดือนนะ แล้วแต่ว่าเงินเดือนของแต่ละคน แต่สำหรับเราเราก็ว่าแพงนะ เพราะว่าอย่างประกันที่ไทยเราก็จ่ายไม่ได้เยอะมากไง แต่ว่าที่นี่ยังไงมันต้องมีประกันทุกคน ถ้าไม่มีก็ลำบากมากนะคะ แล้วพอดีเมื่อคืนมันก็อย่างที่รู้กันคือเพิ่งมีเหตุแผ่นดินไหวไง แล้วก็คือยังแบบ อืม panic อยู่เลยนะคะ ว่าจะมี after shock อีกเมื่อไหร่อะไรอย่างนี้นะ อืม แล้วก็อันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูรวมๆว่ามันของมันขนาดไหนนะคะ อืมอ๋อแล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่เขาเดี๋ยวจะบอกขั้นตอนอีกที เจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเอ่อโทรมาถามนะคะ ว่าเช็ควันละสองรอบว่าเอ่อวันนี้คุณมีไข้เท่าไหร่ไอหรือเปล่า อาการเป็นยังไงบ้าง เริ่มปากม่วงหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เขาก็จะบอกว่าให้มีเอกสารมาให้ให้เราไปเข้าไปเข้าไปกรอกออนไลน์ว่าอาการเราเป็นยังไงนะคะ ส่วนเครื่องวัดออกซิเจนอันนี้นะ เขาก็ให้ยืมนะ ไม่ได้ให้เลยนะ อืม แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องส่งแพ็คคืนให้เขานะคะ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายภาพรวมให้ดูมันเยอะขนาดไหนนะ แล้วก็หวังว่าอาการจะดีขึ้นในเร็ววัน เพราะว่าอยู่บ้านมา ตอนนี้วันที่สี่หรือวันที่ห้าไม่รู้ เบื่อมากอะเบื่อมาก เบื่อจริงๆ เออ นะ แล้วอยู่มันไม่ได้ไปไหนไง อยู่แต่ในห้อง โอเค ดูของที่ได้นะคะ ทิชชู่ ข้าวกล่อง น้ำ Aquarius แล้วก็เมงซูยุ คือเอาไว้จิ้มกับโซเมง เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เป็นข้าว ข้าวหน้าต่างๆนะคะ อุปกรณ์ล้างมือ แล้วก็ที่ปิดลดไข้ แล้วก็มีแอลกอฮอล์เช็ดมือนะคะ แบบเป็น wet tissue แล้วก็มีโอเด้ง แล้วก็มีพวกผงโรยข้าวต่างๆนะคะ สปาเกตตี้ เส้นโซเมง มาส ขนม เป็นโปรตีนบาร์นะคะ เป็นช็อกโกแลตบาร์ แล้วก็มีที่แบบเอาไว้โรย ที่ไว้แบบราดข้าวหน้าต่างๆ สุกี้ยากิกิวด้ง เอ่อ ข้าวแบบจีนๆ แล้วมีสิ มีอาหารกระป๋องก็มา Energy Drink ก็มา นี่ขนาดแค่คนเดียวนะ ถ้าอยู่กันเป็นครอบครัวใหญ่นี่จะขนาดไหนเนี่ย ได้มาจากประกันสุขภาพนะคะ
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ